เรามาจากอาเซียน มีจากอินโดนีเซีย มาเลเซีย ประเทศไทย และอีกหลายประเทศค่ะ
หลายที่จัง
ใช่ค่ะ
พักที่นี่กี่วันเหรอ
เออไม่ได้พักที่นี่ค่ะ เถ้าแก่ใหญ่เชิญเรามาทานอาหาร เยี่ยมชมที่นี่เสร็จก็จะกลับค่ะ
อ๋อ
เอาละค่ะ ท่านผู้มีเกียรติ เรามาถึง Golden Glory Holiday Village แล้วนะคะ เดินทางมาเหนื่อยๆไปชมสถานที่รอบๆก่อน และไปเพลิดเพลินกับการกินอาหารเย็นที่แสนอร่อยในสวน Village ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะไปที่สวน เป็นที่ที่กินอาหารเย็นนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ฉันจะพาไปชมสวนค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญทางนี้ค่ะ
ไปค่ะ เชิญตามมาเลยค่ะ
คุณทีน่าเหนื่อยหน่อยนะ ยินดีค่ะ ความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างอะ
ทุกอย่างพร้อม
แขกที่มาวันนี้เป็นแขก วี ไอ พี สุดๆ ไม่อยากให้เกิดความผิดพลาด
ครับ
ระวังด้วยนะ ห้ามทำกระเป๋าหายล่ะ
รายงานจากสายที่ส่งไปติดตามโทนี่บ่ายวันนี้ โทนี่กับลูกน้อง จู่ๆเข้าร่วมกรุ๊ปทัวร์ที่แวะเที่ยวโกลเด้นกลอรี่ จากเบาะแสที่เราได้รับก่อนหน้านี้ การซื้อขายยาน่าจะเริ่มในวันจันทร์หน้า แต่ตอนนี้โทนี่มาโกลเด้นกลอรี่กระทันหัน สงสัยว่าเขาเปลี่ยนเวลาการซื้อขายมาเป็นวันนี้ จากข้อมูลที่เราได้รับจากประเทศที โทนี่นั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์มาก ก่อนจะซื้อขายทุกครั้ง มักจะชอบสำรวจพื้นที่ล่วงหน้า จู่ๆไปที่โกลเด้นกลอรี่ ไปสำรวจพื้นที่หรือซื้อขายกันแน่ ต้องอดทนรอต่อไป ให้หูหลงยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ เพื่อรองรับเหตุฉุกเฉิน เราได้วางกำลังตำรวจรอบๆโกลเด้นกลอรี่เอาไว้แล้ว พร้อมดำเนินการตลอดเวลา
การซื้อขายล็อตนี้ใหญ่มาก ภารกิจเราจึงค่อนข้างยาก แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง เตรียมพร้อมตลอดเวลา
รับทราบ
รับทราบ
พี่ทีน่าเชิญครับ
ทุกอย่างพร้อมหรือยัง
ครับทุกอย่างพร้อมแล้ว
เชิญกรุ๊ปทัวร์เข้ามาได้เลยนะ
ท่านผู้มีเกียรติโปรดตามฉันมาเลยค่ะ ทางนี้นะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เจียงหนาน ทุกท่านเป็นแขกผู้มีเกียรติของเพื่อนฉัน ฉันทีน่า ดีใจที่ได้พบทุกคนนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่เจียงหนาน ทุกท่านเป็นแขกผู้มีเกียรติที่สำคัญของเพื่อนฉัน ฉันทีน่า ดีใจที่ได้พบทุกคนค่ะ
อาหารเย็นวันนี้จัดเตรียมเพื่อทุกท่านคือแกะย่างทั้งตัว
ตามข้อมูลที่หานจิ้นส่งมา เมื่อคืนลิซ่าออกไปพบโทนี่เจ้าพ่อค้ายา เขาคืนชายผมยาวที่ยืนอยู่ข้างหน้า
แน่นอนว่าหลายคนเคยกินเนื้อแกะนะคะ
ตอนนี้เราต้องยืนยันว่าทำไม
แต่เนื้อแกะในวันนี้
จู่ๆโทนี่ถึงมาที่นี่
แกะชนิดนี้
เขามาซื้อขายก่อนล่วงหน้าหรือว่าสำรวจพื้นที่
กินให้อร่อยต้องเอามาผัดนะคะ ขอให้ทุกคนกินให้อร่อยค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณเหมย อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม
รบกวนเตรียมตั้งชื่อแก่ของท่านเป็นภาษาจีนหน่อยค่ะ
มีกระเป๋าห้าใบ แล้วตอนอยู่หน้าประตู ผมเห็นเบลบอย หยิบกระเป๋าที่เหมือนกับห้าใบนี้ ใส่รถไป
คุณเหมยเอากระเป๋าไปไว้ไหน
ยิ่งไปกว่านั้นรสชาติของมัน
ในห้องของลิซ่า
อร่อยมากๆ นอกจากนี้
งั้นฉันไปตรวจดูหน่อย ของที่อยู่ในกระเป๋าเป็นอะไรกันแน่
เรายังจัดเตรียมผลไม้และเครื่องดื่มหลากหลายชนิดไว้ให้ท่านผู้มีเกียรติทานกันอีกด้วยนะคะ
เตรียมผลไม้และเครื่องดื่มหลากหลายชนิดไว้ให้ท่านผู้มีเกียรติทานกันอีกด้วยค่ะ
จับตาไว้ เดี๋ยวฉันกลับมา
งั้นผมไปเอากุญแจรถบัสที่คนขับมาให้คุณก่อนนะ
โอเค เชิญทุกท่านนั่งเลยนะคะ ขอให้ทานอาหารมื้อนี้ให้อร่อยเลยค่ะ
โอเค เชิญนั่ง ขอให้ทานอาหารมื้อนี้ให้อร่อยค่ะ
เอ๊ะเฟยเฟยอยู่นี่ได้ไงอะ
คุณเหมยคะเออฉันทำซอสเปื้อนแขนเสื้อนะคะ
ตายแล้วรีบๆไปล้างไปอ่ามากลับมาเร็วๆด้วยล่ะ
ได้ค่ะ